ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังพักผ่อนสบายๆ หรือทำงานอย่างตั้งใจ แต่ต้องลุกไปหยิบเครื่องดื่มจากครัวที่อยู่ไกลออกไป เหนื่อยไหมคะ Cooling Robot นี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานั้นค่ะ มันคือการผสมผสานระหว่างความเย็น และการเคลื่อนที่อัตโนมัติอย่างลงตัว นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำให้ความเย็นอยู่ใกล้คุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนใดของบ้านค่ะ ตู้เย็นเคลื่อนที่นี้มีความสามารถที่โดดเด่น 3 อย่างค่ะ 1. การเคลื่อนที่อัตโนมัติ Cooling Robot มีล้อและเซ็นเซอร์ที่ใช้ระบบนำทาง SLAM ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปรอบบ้านได้อย่างปลอดภัย และหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ 2. การควบคุมอัจฉริยะ โดยคุณสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน หรือสั่งด้วยเสียงอย่างง่ายดาย ให้มันนำเครื่องดื่มสุดโปรดมาส่งถึงที่ 3. การรักษาความเย็นแบบพกพา แม้จะมีขนาดกระทัดรัด แต่มันก็มีประสิทธิภาพในการรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับเครื่องดื่มและของว่างขนาดเล็กได้อย่างน่าทึ่ง การทำงานของมันก็แสนง่ายค่ะ เมื่อคุณสั่งการ เช่น Robot เอาน้ำอัดลมมาให้หน่อย ระบบจะทำการระบุตำแหน่งของคุณ และวางแผนเส้นทางการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด เซ็นเซอร์รอบตัวหุ่นยนต์ ช่วยให้มันหยุดหรือเปลี่ยนเส้นทางเมื่อมีคนเดินผ่านหรือเจอสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้าน และสามารถทำงานร่วมกับระบบ Smart Home อื่น ๆ เพื่อประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อ Cooling Robot ไม่ใช่แค่ตู้เย็น แต่มันคือผู้ช่วยเคลื่อนที่อัจฉริยะ ที่สามารถนำส่งตามความต้องการ คุณสามารถสั่งให้หุ่นยนต์นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟถึงโต๊ะทำงาน หรือโซฟาได้ทันที และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพราะลดเวลาที่คุณต้องลุกไปเอาเครื่องดื่ม ทำให้คุณโฟกัสกับงานได้อย่างต่อเนื่อง Cooling Robot จึงเหมาะกับผู้ที่รักความสะดวกสบาย ผู้ที่ทำงานจากที่บ้าน และครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาในการเคลื่อนที่ค่ะ และด้วยดีไซน์ที่น่ารัก เป็นมิตร พร้อมหน้าจอแสดงอารมณ์ทำให้มันเป็นมากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เป็นเพื่อนร่วมบ้านที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนในบ้านค่ะ มาต่อกันที่นวัตกรรมที่จะปฏิวัติการดูแลผ้าของคุณ คือ Autonomous Textile Care System หรือ ATCS คือนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำความสะอาดและบำรุงรักษาผ้า โดยไม่ใช้น้ำและสารเคมี ซึ่งตอบโจทย์ด้านประสิทธิภาพ ความยั่งยืน และการถนอมเนื้อผ้าในระยะยาว ATCS ไม่เพียงแต่ทำความสะอาดเท่านั้น แต่ยังนำเสนอคุณค่าที่ไม่สามารถหาได้จากเครื่องซักผ้าแบบดั้งเดิม โดยมีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม Zero Waste Water Usage ช่วยขจัดปัญหาการใช้น้ำปริมาณมหาศาล ช่วยลดการบริโภคทรัพยากรธรรมชาติ Elimination of Chemical Pollution ไม่มีน้ำเสียที่ปนเปื้อนสารเคมี ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Reduce Energy Consumption ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าเครื่องอบผ้าแบบเดิมอย่างมาก 2. ด้านการถนอมเนื้อผ้าและสุขอนามัย Lifelong Fiber Care ATCS จะใช้คลื่นพลังงานที่ใช้อ่อนโยนกว่าการเสียดสี ช่วยยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้า ลดการซีดฟาง Deep Odor and Bacteria Removal เป็นระบบคลื่นพลาสมาและอัลตราโซนิก สามารถสลายโมเลกุลของกลิ่นและเชื้อโรคที่ฝังลึก ทำให้ผ้าสะอาดในระดับจุลภาค 100% Automation คุณเพียงแค่นำผ้าไปแขวนในตู้ ระบบจะวิเคราะห์และทำความสะอาดโดยอัตโนมัติ 3. ด้านเศรษฐศาสตร์ ATCS จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำ ผงซักฟอก และน้ำยาปรับผ้านุ่มในระยะยาว รวมถึงการยืดอายุเสื้อผ้าของคุณอีกด้วยค่ะ หัวใจของ ATCS คือเทคโนโลยีอันล้ำสมัย โดยมีนวัตกรรมที่สำคัญดังนี้ AI Fiber Analysis เซ็นเซอร์และกล้องความละเอียดสูง จะสแกนผ้าแต่ละชิ้น AI จะใช้ Machine Learning เพื่อระบุชนิดของเส้นใยและระดับของคราบหรือกลิ่น จากนั้นจึงกำหนดสูตรการดูแลผ้าที่เหมาะสมที่สุด Plasma หรือ Ultrasonic Cleaning ระบบจะปล่อยคลื่นพลังงานที่ไม่มีความร้อน คือ คลื่นพลาสมา สลายพันธะเคมีของสิ่งสกปรกและกลิ่นโดยไม่ทำลายเนื้อผ้า Ultrasonic ใช้การสั่นสะเทือนความถี่สูง เพื่อผลักสิ่งสกปรกออกจากเส้นใยในระดับไมโคร ATCS จึงเป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า มันคือนวัตกรรมที่จะช่วยให้คุณดูแลเสื้อผ้าได้อย่างง่ายดาย ประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยให้เสื้อผ้าตัวโปรดของคุณอยู่กับคุณไปได้นานยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสร้างโลกที่ยั่งยืนกว่าเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 2 นวัตกรรมสุดล้ำในวันนี้ ทั้ง Cooling Robot ที่จะเสิร์ฟความเย็นให้ถึงที่ และ ATCS ที่จะปฏิวัติการดูแลผ้าของคุณให้สะอาดแบบรักโลก นี่คืออนาคตของบ้านอัจฉริยะที่ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบาย ประหยัดพลังงาน และสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมตื่นเต้นกับเทคโนโลยีเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กลุ่มของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ